อ่ะโอเคครับ มาอยู่ที่เกม Crasher อีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ มันหลุดไปนะฮะก็เดี๋ยวต่อกันเลยแล้วกันนะครับ กับอันนี้นะฮะก็เมื่อกี้เหมือนกับว่าแบบเซิร์ฟเวอร์มันมีปัญหานะครับ ซึ่งก็ผมกดออกไปแล้วผมก็กดเข้ามาแล้วก็แบบว่า อัปเดตขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็กดเข้าได้แล้วนะฮะนี่ครับก็เดี๋ยวกดเข้าไปเลยนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะฮะ กับตัวละครที่ผมเพิ่งเล่นไปนะครับ กับอาชีพนักธนูนั่นแหละนะครับ ไม่รู้จะเรียกว่าอาชีพอะไร เพราะว่ามันเป็นภาษาเกาหลีนะฮะซึ่งมันน่าจะมีชื่อของมันนะครับแต่ว่า ผมไม่รู้อ่ะนะ รอแป๊บนี่มาแล้ว โอเคฮะ เอ้ย หลุดไปแล้วนี่คืออะไรได้อะไรมา ได้เงินเหรอ ได้อะไร ได้อะไรก็ไม่รู้ครับ หลังจากที่หลุดออกไป มันให้อะไรมาก็ไม่รู้นะฮะ กดเอาหรือเปล่าหรือว่าอะไรเนี่ย กดได้รับใช่ไหมโอเค อาจจะมีงงๆบ้างนะฮะต้องเข้าใจนิดนึงนะภาษาเกาหลีนะฮะไม่รู้เรื่องนะครับต่อสู้กดต่อสู้ต่อไปครับ พร้อมที่จะไปต่อสู้ ต่อไปแล้ว ไม่ต้องทำอะไรมากจริงๆนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะโอ้โหอย่างที่คลิปที่แล้วนะครับผมกดเข้ามาปุ๊บนะฮะว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแม่งวิ่งทำ quest อย่างเดียวเลยนะฮะ ไม่ได้กดอะไรเลยนะครับ มันกดให้หมดเลยอะ นั่งดูแบบ เฉยๆจริงๆนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เหมือนกับว่ามันยังสอนไม่หมดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เล่นก่อนหน้าเมื่อกี้มันก็ยังสอนไม่หมดนะ รอดูว่ามันจะแบบให้เราทำอะไรอีกหรือเปล่า หรือว่าปลดล็อกอะไรอีกไหมนะฮะ อันนี้คืออะไรวะ อะไรเนี่ย ไม่เอาไม่เอา จะกดให้เข้ามาบอกว่า อย่างนี้แหละครับ คือสาเหตุของการที่อ่านไม่ออกนะฮะ <laughs> เมื่อกี้กดออกไป มันจะให้ไปกดให้ดาวมันอะไรสักอย่างแหละนะครับ ซึ่ง ไม่ต้องให้หรอกนะครับ เจอบอสเจอบอส มันต่อสู้เองฮะอัตโนมัตินะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะตายเมื่อไหร่เนี่ย ไม่มีเลือดให้ดูด้วย อะไรอีกแล้วเนี่ย กดอันนี้แล้วกัน <laughs> อ่านไม่ออกต้องงมนิดนึงนะฮะ เรียบร้อย มาถึงตรงนี้คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวมาดูนี่ก่อน ของที่เราเพิ่ง มันมีอะไรขึ้นมาให้ก็ ว้าว นี่คืออะไรอ่ะ อัปเกรดใช่ไหม อัปเกรดได้ก็อัพดิ ให้มันมีแสงขึ้นมาครับ โอเค ไม่เป็นไร อัพทีละหนึ่งก็ว่าไปนะครับ อันนี้เราไม่มีเพชรให้อัพ ซึ่งจริงๆแล้วเราเสียเพชรอัพได้นะ แต่ว่าไม่ดีกว่านะฮะ เดี๋ยวก่อน อันนี้คืออะไรครับ นางฟ้าตัวน้อย กดให้ออกมาร่วมต่อสู้กับเรา เพิ่มดาวด้วยนะฮะ ค่อยๆอัพไปเรื่อยครับสำหรับนางฟ้านะฮะ ผมไม่กล้ากดต่อไปนะครับ กลัวแบบว่า เอ้ย คุณจะไล่ออกไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวซวยอีก ไม่เอา มีนางฟ้ามาด้วยแล้วนะฮะ สังเกต ไหนวะ นางฟ้าเราหรือเปล่าเนี่ย หรือของมัน <laughs> ของเราไหม ไม่รู้ว่าของเราหรือเปล่านะฮะ ไหนลองกดอันนี้ดิ มามีไหมอ๋อของเรานี่หว่าโอเค ของเรา กดให้มันมีเครื่องหมายอย่างนี้ก่อนนะครับนี่เนี่ยฮะ กดให้มันมีเครื่องหมายอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มันก็จะออกมานี่ไง มีนางฟ้าอยู่ด้วยแล้ว ค่อยๆอัพไปเรื่อยครับสำหรับนางฟ้านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาอัพ skill เราก่อน อัพเพิ่มฮะ โอเค อัพไปเลยครับ อัพความสามารถ skill เพิ่มขึ้นไป ก็เสียเงินไปนะฮะ อ่ะ โอเคเรียบร้อย มีจดหมายมานะครับ ซึ่งก็ไม่รู้จดหมายอะไรเหมือนกันนะฮะ ได้กลางได้ตังได้ตังได้เพชรด้วยนะครับ เพิ่มมา เย่ ตอนนี้เรามีเพชรเยอะพอสมควรแล้วนะฮะ ดูตรงไหนวะ อันนี้คืออะไรเนี่ย มีของมาให้เหรอ รับ เฮ้ยเฮ้ยอะไร ซื้อหรือเปล่า ลืมดู เมื่อกี้ลืมดูฮะ <laughs> กดเสียเพชรไป ไม่เป็นไร โอ้เจริญมากเลย ผมก็ลืมดูข้างล่างตัวเพชรของผมอะ มีอะไรอีกไหมเนี่ย นางฟ้าก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวละคร อัพอะไรได้อีก จะสังเกตว่านะครับธนูเราเริ่มมีแสงออกมาแล้วนะฮะ ก็คือแบบว่า อัปเกรดมันไปนะครับ แสงมันก็เลยมีขึ้นมาแล้ว นี่ อันนี้คือ วาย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 อะไรก็ไม่รู้วาย ไม่กล้าจริงๆครับ ไม่กล้าเลยอะ ไม่กล้ากดมั่วซั่ว กดเปิดเหรอ หรือว่ากดอะไร เลเวล 20 ใช่ไหมถึงจะเปิดได้ เห็นมันว่าอย่างนั้น โอเค จัดเรียงหน่อยนิดนึง ไม่กล้าเปิดเลยครับ จริงๆฮะ เนี่ย อะไรไม่รู้นะครับ <laughs> มันต้องลองอ่ะ มันต้องลองสักอันหนึ่งอ่ะ มันไม่ ถ้าไม่ลองมันก็คงไม่รู้นะครับ ว่ามันคืออะไรนะฮะ ลองอันนี้แล้วกันนะ นี่เป็นไง คืออะไร นั่นไงว่าแล้วเชียวขายทิ้งนะครับ ขายทิ้ง โอเค เสียดาย เสียดาย แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ช่างมัน รับของเหรอ โอ้ยไม่ใช่ นี่มันซื้อ งมไปเรื่อยเลยนะผมเนี่ย เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เราก็จะมีนางฟ้ามาแล้วหนึ่งนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะไปต่อสู้กันนะฮะ ไปดีกว่า นางฟ้าก็ตามตูดเรามาฮะ เมื่อกี้ค่อนข้างจะงงกับตรงนั้นนิดนึงนะครับ อาจจะใช้เวลา นานนิดนึงนะฮะ นะตอนนี้ก็ทำอะไร มันก็วิ่งรับ quest ของมันเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร โอเค มีอะไรมาเพิ่มด้วย นี่ มีระบบนู่นนี่นั่นมาเพิ่ม ใส่ดิ คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรเอ่ย ไม่รู้คืออะไร หลอมรวมเหรอ น่าจะอย่างนั้นมั้งครับ คิดว่านะ อ่ะ โอเค เสร็จแล้ว หลอมอีกเหรอ <laughs> โคตรมั่วเลยอ่ะ บอกตรงๆนะฮะ มั่วมากนะครับ อ่ะ ใส่ของไปนะครับ มีของมาให้ใส่ก็ใส่ไป อันนี้สามารถที่จะ อัปเกรดนางฟ้าเพิ่มขึ้น นี่ครับ อัพได้อีก เต็มแล้วเหรอ ยังไปได้ไม่ถึงนั่น เลเวล 2 ไปไหน ไปหา อุปกรณ์ใช่ไหม น่าจะไปหาพวกแบบของมาอัปเกรดตัวนางฟ้าให้เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแหละ ประมาณนั้นแหละครับ นะครับ มาถึงนี่แล้วนะ นี่ อันนี้เราเข้ามาในดันเจียนอีกส่วนหนึ่งนะ อ่ะ โอเค อันนี้ต้องไปต่อสู้เองด้วยนะครับ อ๋อ นี่ไง นี่ไง กดใช้บอทได้ กดใช้บอทได้เอง โดยที่เราไม่ต้องใช้อะไร โดยที่เราไม่ต้องกดอะไรเลย ที่จะเป็นเครื่องหมายแบบว่าดาบไขว้กันนะฮะ นั่นแหละ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงในส่วนนี้นะครับ แล้วก็รอมันต่อสู้นะครับ ให้เสร็จก่อน ดูมันสู้ไปเรื่อยๆ เสียเลือดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า โอ้โห เซิร์ฟเวอร์ไทยก็อดใจรออีกนิดหน่อยนะครับ อีกไม่นานนะฮะ ต้นเดือนมิถุนายนนะครับ ใช่ปะวะ <laughs> น่าจะใช่นะ อันไหนที่ผิดพลาดนะครับ ที่แบบว่าพูดไปแล้วไม่ใช่ก็ทักท้วงได้นะฮะ ไม่ว่ากันนะครับ เชื่อ เรียบร้อยเย่ได้ของมาแล้ว ได้ของมาแล้ว นี่ไง ฮ่าฮ่า เป็นเกมที่น่าเล่นอีกหนึ่งเกมนะฮะ สำหรับเกมนี้ ขยายหน่อย ไหน เราจะอัพอะไรต่อ เดี๋ยวนะ ชื่อไม่ได้ นี่ อัพ skill ก่อน อัพ skill เสร็จแล้วก็ อะไรอีก นี่ ของที่เราได้มาครับ เป็นสีม่วง รองเท้าก็เป็นสีม่วงด้วย น่าจะเปิดได้แล้วนะอันนี้ เร็ว อ้าว ยังไม่ได้แล้วว่ะ จัดเรียงก่อนเลยครับ เรียบร้อย คงต้องรอให้มันเป็นภาษาไทยกว่านี้ก่อนนะครับ เราถึงจะแบบพอที่จะเข้าใจความหมายของแต่ละส่วน นะว่ามันคืออะไรบ้างนะฮะ พอเป็นภาษาเกาหลีแล้วก็ค่อนข้างที่จะยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ก็ดีกว่าไม่มีเล่นนะฮะ เล่นไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะอาจจะรู้ไม่หมด แต่ว่าก็พอที่จะรู้ เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะได้รู้ว่าระบบ อะไรมันเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ในส่วนนั้นส่วนนี้มันมีอะไรให้ เราพอเข้าใจได้บ้างนะครับ ก็ดีกว่าไม่มีเล่นนะ อะไรก็ไม่รู้ฮะอันนี้ มันก็รับ quest แล้วมันก็ไปเรื่อยๆครับ มันไม่สนใจอะไรเลยนะฮะ มี skill นางฟ้าช่วยบ้างนะครับ เสร็จแล้วไปไหน นี่ไง รับ quest ต่อแล้วก็ไปต่ออีกด้วย เย้ย มี skill ใหม่มาเพิ่มแล้ว เลเวล 22 เลเวลไวมากเลยนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะมีจุติหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย เสร็จสิ้นไป ไปส่ง quest สิเพื่อน ส่ง quest แล้วก็ไปสู้อะไรต่ออีก ไม่หมดครับ ปีกคนนี้สวยจัง ปีกเราจะเป็นปีกขาวใสเลยนะฮะ มันสามารถอัปเกรดได้นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะฮะ อัปเกรดให้ปีกสวยขึ้นนะครับ มีหลายระดับเลยนะ
가끔은 고향 생각이 나요. 이곳에서 아주 아주 멀리 떨어져 있어요.
เดี๋ยวรอมันเก็บเลเวลสักแป๊บหนึ่งก่อนนะฮะ ว่ามันจะมีอะไรอีกไหม เพราะดูเหมือนว่ามันจะสู้อย่างเดียวแล้วนะครับ ไม่รู้จะแนะนำในส่วนไหนให้ได้รู้กันอีก เดี๋ยวสามารถที่จะให้มันเลิกต่อสู้แล้วก็ <laughs> ดูในส่วนอื่นก่อน เดี๋ยวก่อนนะ
친구까지 이럴 수 없어.
บูไลเออร์ มาดูก่อน อัพ skill ก่อนฮะ เลเวลขึ้นไวมากอะเกมนี้นะครับ เงินก็ได้อย่างเยอะเลยนะ เงินเนี่ยได้เยอะมาก แบบอัพยังไงก็ไม่หมดสักทีนะฮะเงิน อันนี้อะไร สามารถเปิดได้เหรอ วาย ไหนลองเปิดดิ เสียเงินอะไรไหม อ้าว คืออะไรเนี่ย โอ้ได้ของมาอีกแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้อะไร อันนี้คืออะไร โอ้เยย เดี๋ยวนะฮะ แป๊บหนึ่ง ใช้เงิน 200,000 แล้วก็ เพชรอีก5 แล้วถ้าเป็นสีทองล่ะ ใช้เงินทั้งหมด 2 ล้าน ตอนนี้เรามีเงินอยู่เท่าไหร่วะเนี่ย 3 ล้านนะครับ แล้วก็ใช้เพชรอีก 200 กว่าๆเลยนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ลองอันนี้ก่อนดีกว่า อ่ะ คืออะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย รอใช่ไหม ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะฮะ <laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็รอคงมีอะไร น่าสนใจแหละนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มี อาจจะต้องรอเวลานิดนึง นางฟ้า อัพปีกยังไงว่า ดูตัวละครดูปีกก่อน อันนี้ใช้ 60 ลองครับลอง น่าจะอัพอย่างนี้นะ ใช้เพชรอัพแบบกระจายมาก แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมเหลือเพชรอยู่แค่ 155 เองนะฮะ ปีกก็ยังคงเป็นรูปร่างแบบเดิมนะครับ ซึ่ง มันไม่แตกต่างไปไหนเลยนะฮะ เหลือเพชรอยู่แค่นี้ไม่อัพแล้วนะครับ โอ้ อัพไปเป็นสีนี้ได้ด้วยนะฮะ อ๋อ อันนี้มันเป็นชุดที่เอาไว้ใส่แบบว่า ที่ ได้บอกนั้นนะคะว่ามีชุดให้แต่งนะฮะ แต่ว่าเราต้องซื้อ นี่มีชุดให้แต่งแบบนี้นะครับ ก็มีหลายแบบด้วยกันนะฮะ อันนี้เรายังเป็นชุดธรรมดาอยู่เลยนะครับ ทำไมมันขึ้นเครื่องหมายอันนี้วะ อ๋อ อัพได้เหรอ อันนี้คืออะไร มั่วไปหมดเลยชีวิต นะ <laughs> อันนี้ล่ะ อัพเสร็จแล้ว skill เหรอ อัพ skill ได้แค่นี้นะครับ ถึงเลเวล2 โอเค ไม่มีอะไรแล้ว พร้อมที่จะไปต่อสู้อีกรอบ กดเข้ามาดูนู่นนี่นั่นไปเรื่อยครับ สำหรับผมนะ โอเค ไม่มีอะไร ก็ต่อสู้ไปเรื่อยครับ แล้วก็ไปต่อสู้ต่อ รับ quest อะไรเงี้ย ก็ถ้าเราแบบว่าเราจะตรวจสอบนู่นนี่นั่น เราจะดูอะไรเงี้ย เราก็กดตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ กดเนี่ยแค่เนี้ย นะฮะ เราก็สามารถที่จะตรวจสอบนู่นนี่นั่นได้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะอัพนู่นอัพนี่ได้นะครับ ก็ปล่อยให้มันไปเก็บเลเวลอย่างนี้เรื่อยๆนะฮะ แล้วแต่ นะครับ
冰霜之心。
เป็นไงเนี่ย โอ้โห เมื่อไหร่จะตายเนี่ยฮะ ตายแล้วได้ธนูใหม่ด้วย ใช่ไหมวะ นี่คืออะไรอ่ะ อัพได้เปล่า อัพได้ ค่อยๆอัพ ค่อยๆอัพ อัพทีละนิด อัพไปเรื่อยๆ เต็มแล้วทำไงต่อ อัพอีกครับ อัพไปเรื่อยฮะ จนกว่าไอ้นี่มันจะหมดครับ <laughs> เงินเราเยอะอ่ะง่ายๆ หมดแล้วหมดแล้ว อัพไม่ได้แล้ว โอ้ อัพได้ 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 นึกว่าจะอัพไม่ได้นะครับ เป็นที่เน็ตเมื่อกี้ หมดแล้ว อันนี้ของจริงฮะ อัพไม่ได้แล้วของจริงเลย เลเวลเรามีเท่านี้นะครับ มันก็เลยอัพได้เท่านี้ อันอื่นเราก็สามารถอัพได้นะครับ อัพได้หมดเลย รองเท้าเอยแหวนเอยนะครับ นู่นนี่นั่น อัพได้ อัพได้ อันนี้ ลองดิ ไม่ได้ด้วย โอเค โอ้ย เสียงอะไรวะเนี่ย มาทำอะไรตอนนี้เนี่ย อัพเพิ่ม อัพเพิ่มเข้าไป ไปรับ quest ต่อ ด่านต่อไป ใส่ก่อน อ๋อ นี่หลอมรวม รวมครับ รวม เรียบร้อย
뭔가 대단한 녀석이 신계를 노리고 있는 것 같아요.
โห มันก็น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วล่ะนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ อาจจะมีอะไรที่ผมอาจจะยังไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันเป็นภาษาอย่างนี้นะฮะ ภาษาเกาหลีอย่างนี้นะครับ เอ้ย ภาษาญี่ปุ่น ญี่ปุ่นปะวะ เกาหลีหรือเปล่า มันเป็นภาษาอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบว่า ค่อนข้างที่จะงงๆนิดนึงนะครับ อาจจะมีบางส่วนบางอันที่ผมอาจจะยังไม่รู้นะฮะ ก็ต้องรอให้มันมาเป็นภาษาไทยอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับ ว่าเราจะได้แบบว่าเล่นอย่างสะดวกสบายขึ้นนะครับ เล่นอย่างแบบไม่ต้องงง ไม่ต้องมางมอะไรแบบนี้นะฮะ รอดูต่อไปนะครับ นะตรงนี้ก็ ผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆแหละนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ เดี๋ยวเอาไว้มาดูอัปเดตกันนะครับว่า เล่นไปถึงไหนรู้อะไรขึ้นบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็คงจะไม่มีอะไรแล้วล่ะนะครับ ปล่อยให้มันเก็บเลเวลไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ ก็อัพ skill ไปนะฮะอย่างเงี้ยนะครับ เงินก็เยอะเหลือเกินนะฮะ ได้เงินง่ายแสนง่ายนะฮะ เดี๋ยวจะมีเกมอื่นมารีวิวให้ดูเพิ่มเติมอีกเรื่อยๆนะครับ ก็ เกมใหม่เกมเก่าก็ปนเปกันไปนะฮะ
冰霜之心。
มีอันใหม่มาเพิ่มแล้วอะไรไม่รู้ อย่างนี้แหละผมถึงเล่นไปเรื่อยๆไงนะครับ เผื่อมันจะมีอะไรปลดล็อกเข้ามานะครับ อย่างที่บอกแหละฮะ ก็มีปลดล็อกมาอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นระบบอะไรไม่รู้นะฮะ ต้องดู ว่ามันคืออะไร คืออะไรวะ อ่ะ กดให้บอทมันจัดการเองนะฮะ
冰霜之心。
เสร็จแล้วเหรอ มันง่ายจังวะ คืออะไรไม่รู้ผมไม่มั่นใจนะครับ ว่าวันนี้มันคืออะไรนะฮะ แล้วเป็นชื่อของเราด้วยนะครับ ไม่มั่นใจจริงๆว่ามันคืออะไร อ่ะ คืออะไรก็ไม่ทราบนะฮะ อะไรว่า อันนี้เหรอ เป็นแบบว่าการ PVP หรือเปล่า อาจจะเป็น PVP ก็ได้นะครับ ลองดูดิ ถ้าเดาไม่ผิดนะฮะ น่าจะเป็นแบบ การ PVP นะฮะ ก็คือแบบ มา PVP กันอะ มาต่อสู้กันอะนะครับ นี่ไง
冰霜之心。
ใช่ไหม หรือว่าเรามาทำอะไรที่บ้านมัน หรือว่ามาแบบ มาบุกบ้านเขา ยังงงอยู่นะ ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ค่อนข้างจะงงๆนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันเป็นชื่อเรานะ แล้วก็อื่นๆก็น่าจะเป็นของคนอื่น บ้านคนอื่นอะไรเงี้ย ไปบุกบ้านเขาหรือเปล่า หรืออะไรยังไงนะฮะ ลองอีกทีดิ มันเหมือนมันไม่ใช่ตัวละครน่ะนะครับ เมื่อกี้มันเหมือนแบบเป็นตัวอะไรไม่รู้ตัวแบบ เนี่ยนะฮะ monster นะครับ ให้เราแบบไปจัดการมันอย่างเงี้ยนะครับ
冰霜之心。
ผมก็เลยไม่ใช่คิดว่าไม่ใช่ PVP แล้วนะฮะ ถ้ามีภาษาไทยมาคงเข้าใจตั้งนานแล้วล่ะ <laughs> อันนี้ยังไม่เข้าใจนะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะไปดูอันนี้อีกที ดูอันนี้เดี๋ยวไอ้แดงๆเนี่ยนะ เหมือนกับว่าเรา อ๋อ เหมือนคล้ายๆกับว่าเราไปยึดเขาได้ ยึดที่ไหนก็ได้ ลองอันนี้ดิ ลองอันใหญ่ๆนี่ดิ จะเป็นไงเนี่ย อ่ะ เข้าไม่ได้เหรอ อ้าว เข้าได้นี่ มาดูกันครับ อันนี้ อย่างไร เย้ย โอ้โห สู้ไม่ได้เลยอ่ะ คนละเรื่องเลยครับ <laughs> อันนี้ผมยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่ามันคืออะไร แต่เอาเป็นว่า คล้ายๆกับเหมือนกับเราไปยึดเขาหรืออะไรอย่างนี้ละมั้งนะครับ ประมาณนั้นแหละนะฮะ คิดว่านะครับ รอภาษาไทยมาก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคงจะเข้าใจมากกว่านี้นะฮะ โอเค อันนี้ผ่านไปนะครับ รอภาษาไทยมาก่อน ทุบไข่อะไรก็ไม่รู้ฮะ งงไปหมด อันนี้ก็อัพเลเวลปกตินะครับ ซึ่งก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ เดี๋ยวเป็นว่าถ้าผมรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำมารีวิวให้ใหม่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวไปเรื่อยๆแหละนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ก็มาดูพัฒนาการไปเรื่อยๆนะ รอภาษาไทยมาด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เกมต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ รวมถึงเกมนี้ด้วยนะฮะ โอเคนะครับ ไว้เจอกันนะฮะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ